เดี๋ยวเราสิมาช่วยผู้ป่วยติดโควิดนะคะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะ จากทีมงานในจอนี้มือปราบนะคะ อ่า คุณพี่คนที่ติดเอ่อโควิดแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
อ่า คือตอนนี้รถรอบแรกมันเต็มแล้วนะคะ แล้วเหลือรอบสองมื้ออื่นพี่สะดวกเดินทางไปท่าที่พระบรมรูปทรงม้าบ่คะมื้ออื่น
ถ้าเดินทางไปเองต้องเดินทางจั่งใดคะ
ตอนมันมีมัน
เต็มแล้วนะ
มันมีรถที่รับผู้ป่วยโควิดอยู่นะคะ พวกแท็กซี่ พวกรถตู้จั่งซี้น่ะค่ะ มันมีมันมีบริการอยู่นะคะ
อ่าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูติดต่อค่ะ
ติดต่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดต่อกลับมาอีกแม่นบ่คะ
บ่ค่ะเดี๋ยวหนูติดต่อรถเลยค่ะมื้ออื่นพร้อมเลยค่ะ
ค่ะได้บ่ได้อ่าบอกแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าหนูสิได้จองที่นั่งไว้ให้น่ะค่ะ เพราะว่ามันจำกัดเทื่อละสามสิบห้าคนแหมค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
โอเคค่ะขอบ
เดี๋ยวหนูโทรกลับไปแจ้ง
โอเคค่ะ แล้วอ่าได้ติดต่อประสานงานกับทางอสมไทบ้านเราหรือยังคะ
อสมบ่ทันติดต่อค่ะแต่ว่าติดต่อศูนย์พักคอยไว้แล้ว
โอเคค่ะ แสดงว่ามีมีมีหม้องกักตัวแล้วเนาะ
มีแล้วค่ะเพิ่นบอกว่าถ้าได้รถแล้วโทรมาบอก
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจั่งจั่งใดก็ติดต่อกลับมาแหน่เด้อค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ก็ตั้งแต่เช้านะคะ ตื่นมาช่วยผู้ป่วยโควิด จาก อ่า พื้นที่กรุงเทพนะคะ ที่จะเดินทางกลับมากักตัวอยู่อุบลบ้านเรานะคะ ก็
นี่
ช่วยเหลือกันไป ดูแอดมินของพวกเรานะ แต่ละคนนะ
แต่ละ น้ำวาบ
เจ็ดเก้าเก้าศูนย์สามหนึ่งห้าก็ขอให้ผลบุญกุศลครั้งนี้นะคะ กลับไปทุกคนเลยนะคะ ปลอดภัยจากโควิด ขอให้หายจากประเทศไทยไปไวๆเลยนะคะลูก
ยี่สิบเจ็ดแล้วใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะรายที่ สวัสดีค่ะ
ครับผม
อ่า คุณพี่ที่ได้ติดต่อมาหาไอ้จอนนี่แม่นบ่คะ จากทีมงานจอนนี่เด้อค่ะ
แม่นครับ
อ่า ตอนนี้ติดเชื้อสองคนแม่นบ่
แม่นครับผม
อ่า คือคุณพี่สิเดินทางกลับมาอุบลแม่นบ่คะ
ครับผม
อ่า มันเป็นรอบสองนะคะ เป็นมื้ออื่นนะคะ เพราะว่าตอนนี้รอบแรกเต็มแล้วนะคะ คุณพี่สะดวกเดินทางมาที่ อ่า ลานพระบรมบรมรูปทรงม้าบ่คะ
ครับเดี๋ยวผมจะโทรถามเพิ่นเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่อุบลแต่ว่าผู้ติดเชื้ออยู่กรุงเทพนะครับ
อ๋อ ลองลองโทรถามแล้วติดต่อกลับมาแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าต้องเป็นการ เป็นรอบพรุ่งนี้ค่ะ
มื้ออื่นจักโมงครับ
สองทุ่มค่ะ โดยประมาณไปท่าก่อนสองทุ่มเด้อค่ะ
สองทุ่มบ่ครับ
แม่นค่ะ
แต่ว่ารอบมันนี้รอบมันนี้เต็มบ่ครับเรื่องไหน
แม่นค่ะ เต็มเต็มค่ะ รอบมื้อนี้เต็มค่ะ มื้ออื่น มื้ออื่นเด้อค่ะ
อันพอดีอันผมถามหนะครับพี่อันสมมติว่าอันมันมาส่งแล้วมันจะไปส่งที่ไสครับ
บออ่าผมเสียงจอนนี่เด้อ ต้องถามผู้ป่วยก่อนว่าผู้ป่วยได้ติดต่อทางบ้านเจ้าของหรือยังทางอำเภอทางโรงพยาบาลเจ้าของหรือยังมีเตียงรองรับหรือยัง
อันคือตอนนี้ผมประสานงานครับอัน อันแต่โรงพยาบาลม่วงไว้นะครับ
อืมแล้วเขามีเตียงรองรับหรอบ่
เขาบอกให้ไปตรวจแล้วก็อัน ตรวจซะก่อนนะครับแต่ว่าเตียงรองรับบ่มีครับบัดที่นี้ถามว่าในหมู่บ้านมีบ่ครับนะมีอยู่นะครับเพราะว่าเคส เคสมันแม่ของผมมันมากก่อนนะครับ บัดที่นี้แม่ผมมันมากก่อนแล้ว
เอาสิเอาสิเอาสิไปติดต่อไปติดต่อผู้ใหญ่บ้านแล้วจังโทรมามาใหม่เด้อว่าผู้ใหญ่บ้านเขาหมู่บ้านสิรองรับบ่มีเตียงมีเถียงนารองรับบ่
มากักตัวแล้ว อ๋อ มีอยู่ครับมีอยู่ครับตอนนี้มีอยู่
เออ คือคันผู้ใหญ่บ้าน
มีอยู่ครับ
คันผู้ใหญ่บ้าน confirm โอเคแล้วก็ แล้วก็ อ่าหารถมาขึ้นรถทัวร์อยู่ อนุสาวรีย์เอ้ยเอ้ยพระลานบรมรูปทรงม้ามื้ออื่นสามทุ่มอ่ะ
อยู่สวนสัตว์ไหนเนาะ
เออแถวนั้นล่ะ
สวนสัตว์เก่านั่นบ่ครับ
แม่นลานบรมรูปทรงม้า
ครับครับเดี๋ยวผมโทรบอกเพิ่นให้สองทุ่มกว่าแล้วครับ
มื้ออื่นเด้อเอาคัน confirm แล้วคันว่า confirm แล้วแจ้งผมผมจะจองที่นั่งให้
ครับมื้ออื่นแม่นบ่ครับ
ต้องโทรกลับมาแจ้งแจ้งผมมื้อนี้ว่ามื้อว่าสิเดินทางมื้ออื่นว่าซั่นหารถมาได้อยู่ว่าซั่น
ครับครับเดี๋ยวผมโทรบอกเพิ่นก่อนครับ
อ่าโอเค
ครับครับสวัสดีครับ
รอ firm เนาะ
รอ confirm
ค่ะ คนนี้สองคนรอ
คือคันไล่ได้บอกว่ามันไกลหารถบ่ได้ให้แจ้งว่าหาต้องหารถให้เขียนสีแดงว่าหารถให้
ค่ะ มีมีมีอยู่ค่ะ เดี๋ยวรายต่อไปนะคะ เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ ศูนย์เก้าห้าหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ หนึ่ง อันนี้เป็นหลักสี่หลักสี่นี่ไกลไกลบ่อ่ะ
บ่บ่ไกล
บ่ไกลโอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จากทีมงานที่จอนนี่มือปราบนะคะ
ครับผม
ติดต่อกลับหาผู้ป่วยโควิดนะคะเอ่อ
ครับ
ได้รถแล้วบ่ครับ
ย่างย่างครับอ้าย
ไอ้จอนนี่เด้อ
ครับผม ไอ้เจ้านี่บ่ครับ
แมนเป็นห่วงเลยโทรมาถาม
ดีดีใจไร
อ่าน้องไอ้ไอ้ไอ้ถามแน่ว่า
เขาเราก็ยังบ่ทันได้กินอยู่
เด อยู่กรุงเทพบ่ตอนนี้
ผมบ่ครับ
อืม
อยู่กรุงเทพครับ
หารถมาขึ้นได้บ่อยู่ลานพระบรมรูปทรงม้ามื้ออื่นสามทุ่ม
อืม สวัสดีค่ะ
อืม
เออ แท็กแท็กซี่เขาสิกล้ารับ
ตั้งแต่น้ำบ่อาบ
ก็นี่ละก็ลองหาเบิ่งพอตอนนี้คืออ้ายก็สิรับแต่ในส่วนของที่หารถมาได้บางคนมีพี่น้องเอารถมาส่งหมู่พวกเอารถมาส่งขึ้นได้นะ
อ๋อ
อืม คันได้ก็ confirm อ้ายเนาะ
อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม การ เอ่อติดต่อรถให้เป็น
อ่าแจ้งแจ้งง่ายเด้อเพราะว่ารถเพราะ
บรมส่งมาอยู่
สวนน้ำพรน่ะ
โอ้อยู่สวนสวนน้ำพรบ่ครับ
แมนแมน อ่าเอา
สามทุ่มมื้ออื่นสามทุ่มบ่ครับ
แมนมืออื่นคิวมืออื่นสามทุ่มรถทั่ว
อืมได้เอ่อต้องการ
วันนี้หารถกลับบ้านเฮาได้หรือยัง
ยังค่ะ
ยังกี่ที่นั่ง
สองค่ะ
สองอยู่กรุงเทพไหม
ใช่ค่ะ อยู่กรุงเทพค่ะ
อ่าพรุ่งนี้หารถนั่งแท็กซี่หรือหารถไปส่งให้ใครไปส่งขึ้นรถทัวร์ที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะ
อะไรนะคะ
พรุ่งนี้หา
แท็กซี่
พรุ่งนี้หารถไปขึ้นรถทัวร์ครับ ผมจะเอา
ค่ะ
รถทัวร์ไปจอดรอรับพี่น้องเราอยู่ที่แถวลานบรมรูปทรงม้า
พระบรมรูปทรงม้า
อ่า
ค่ะ
ให้คนไปส่งให้ญาติพี่น้องไปส่งให้เพื่อนไปส่ง
ตอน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  อ๋อตอนกี่โมงคะ
สามทุ่มสองทุ่มสามทุ่ม
พรุ่งนี้สามทุ่มนะคะ
อ่าจะไปเออจะจะ confirm ไหมจะได้จองที่นั่งให้
ค่ะ
confirm ไหม
ค่ะ
อ่า confirm สองที่นั่งนะครับอ่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
โอเคครับพี่เป็น
แล้วแล้วแล้วพูดถึงว่าผ่านผ่านโคราชไหมคะ
ไม่นี่จะลงไหนฮะเนี่ย
เพราะนี่กับแฟนลงอุบลค่ะม่วงสามสิบค่ะ
อ่าไม่ไม่ไม่ผมไม่จอดไหนทั้งสิ้นยิงยาวเลยครับ
อ๋ออุบลอย่างเดียวนะคะ
อุบลเลย
อ๋อค่ะ
โอ้ confirm ไหมครับ
เพราะว่าเพราะว่าน้องเพราะว่าน้องสาวก็ติดแต่ว่าเขาอยู่โคราชนะคะ
อ๋อโคราชเดี๋ยวให้ทีมโคราชเขาจัดการอ่าเดี๋ยวให้ทีมโคราชจัดการ
ต้องเขาต้องไปโคราช อ๋อค่ะมีเบอร์มีเบอร์โทรไหมคะ เพราะว่าก็หารถเหมือนกันค่ะน้องสาวต้องไป
อ๋อในเข้าไปเข้าในเพจโคราชเลยครับคนโคราชเลยครับ
รักษา อ๋อค่ะค่ะ
เดี๋ยวพี่ผมต้องถามพี่ก่อนว่าพี่ได้แจ้งมาทางผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านของพี่ยัง
ค่ะ แจ้งไปแล้วค่ะแจ้งไปเมื่อวานแล้วค่ะ
เขามีเตียงรองรับอะไรแล้วใช่ไหมมีที่กัก
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะอบต
อ่ะโอเคเดี๋ยวผม อ่าเดี๋ยวผมไปรับนะพี่นะเดี๋ยวเดินทางมาขึ้นรถทัวร์นะพรุ่งนี้นะพี่นะสามทุ่มสองทุ่มสามทุ่มนะ
ค่ะ ค่ะ อ่าสองทุ่มอ๋อค่ะ
อ่า อ่าติดขัดอะไรโทรหาผมเบอร์นี้ติดขัดอะไรโทรหาผมเบอร์นี้
ค่ะได้ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าห่วงใยนะครับจอนนี่ห่วงใยนะพี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดสามหนึ่ง
แปดสามหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแปด
เก้าแปด
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งสอง
สองคนค่ะ
โอ้นักวิกฤตการณ์เรื่องของ
คน ห้าสี่
มันบ่คือน้ำท่วมในการซอยเถอะ
ห้าเจ็ด
ยามกันถือว่าอะไร เออเดี๋ยวเขาไปจะโทรหาผมเด้อ
อ่าต้องแจ้งแจ้งจากไหนครับ
ฮะ
ต้องแจ้งแจ้งจากไหนครับ
ก็แจ้งโทรไปยังผู้ใหญ่บ้านทีเนาะ
โอ้
ให้ทีมประสานกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ อสมหมู่บ้านเจ้าของนะคะ คันสิมาพักหรือกักตัวนะคะ บ่ซั้นกลับมาบ่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเสียงจอนนี่มือปราบนะครับ
ครับผม
อ่ารบกวนสอบถามด้วยความห่วงใยเป็นไงเห็นติดต่อผมมาได้รถกลับหรือยัง
ยังครับ
อยู่กรุงเทพบ่
เออยังอยู่ครับ
อยู่อยู่กรุงเทพอยู่แถวไหน
ผมอยู่แม่ดังมาฝรั่ง
สามารถหารถมาขึ้นรถทัวร์อ้ายได้บ่
ต้องมาใช่ครับ
จะอ้ายรถทัวร์อ้ายจะไปจอดแถวลานพระบรมรูปทรงม้าเวลาสามทุ่ม ของคืนยี่สิบเก้าพรุ่งนี้ คืนนี้เต็มแล้ว
อ๋อ มันสามสิบชั่วโมงมาแบบ
ฮะ สามสิบสามสิบก็มียี่สิบเก้าก็มี
โอ้แต่ว่าขึ้นอีกเต็มแล้วมั้งครับ
แมนคันคือเต็มไอ้ก็นี่เซตที่นั่งตอนนี้ตอนนี้ได้สิบสองที่นั่งแล้วคันเต็มสามสิบห้าที่นั่งก็คือว่าเต็มของคืนยี่สิบเก้าสินะ
อ๋อเอาอะไรนะครับแบบ พวกติดพวกติดนะครับให้นะครับมัน
บ่ติดมาบ่ได้เพราะรถของอ้ายมีแต่คนติดทั้งนั้น
อ๋อไม่ได้คนติด
แมนคนบ่ติดขึ้นไปก็ติดตัวเนาะ อืม เอาเป็นว่ายังบ่ confirm นะน้องเนาะ อ่าอ้ายเป็นห่วงเด้ออ้ายอ่ามีหยังอยู่โทรหาอ้าย
อันนี้รอ confirm ใช่ไหมคะ
เอา confirm
บางครั้งที่หนูเมื่อย
บ่มันมีเจ้าหน้าที่อาสานะมานำรถอยู่นะเขาเจ้ามีเจ้าหน้าที่ หยังอยู่นะ
จ้ะ
อืม
คือตอนนี้มันบ่มีเตียงเลยหนูรอเตียงมาสามสี่มื้อแล้ว
อืม เอาสิกลับไอ้ว่ากลับมาบ้านเฮาก่อนดีกว่าน้องมามารักษาบ้านเฮามาขึ้นมารถทั่วอ้ายนี่ละมา เอา คือสิบ่เป็นบ่เป็นหยังดอกน้องละ อู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านเฮารักษาคุ้มครองอยู่ ว่าจังได
จ้ะหนูก็สิเตรียมของเตรียมอันนี้ใส่ถุงไปเพื่อเวลานั้นหนูก็สิดมเต็มที่หนูก็สิเตรียมไปเต็มที่
อ่ะโอเคโอเคน้องละเอาอ่า
แต่ก็มีคนดูแลอยู่แม่นบ่
แมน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 เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่สจสสจโทรหาเด้ออ่า
จ้ะ
ครับครับ
confirm เนาะจ้ะ
อ่าโอเค confirm ครับน้องโอเคโอ้ยเป็นห่วงด้วยน้อง
จ้า
ฟังจากเสียงแล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้ดู
เอลตอมเนอะ บอบอ
ยังบ่ทันได้อาบน้ำอยู่ จนบ่ายสามครึ่งแล้วจ้า กุ้ยเจ้าของคัก
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไป confirm วันเวลาในการเดินทางกลับนะคะพี่
สวัสดีค่ะ จากทีมงานพี่จอนนี่มือปราบนะคะ
ครับ
เอ่อ ตอนนี้นะคะ เอ่อ อ้ายสะดวกเดินทางไปท่าที่ลานพระบรมบ่ค่ะ เป็นมื้ออื่นน่ะค่ะ
มื้ออื่นบ่ครับ
แม่นค่ะ เพราะว่ารอบรถมื้อนี้มันเต็มแล้วเนาะ มื้ออื่นยังพอมีที่ว่างอยู่ค่ะ แต่ว่าอยากโทรมาเช็กว่า อ่า อ้ายสามารถเดินทางไปท่ารถขึ้นรถอยู่หั้นได้บ่น่ะค่ะ
ได้ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะเสิร์ชไปครับ
อ่า ผู้ ผู้ป่วยหนึ่งคนนะคะ
ครับ
อ้ายป่วยเองแม่นบ่ อาการเป็นจั่งใดแหน่คะตอนนี้
ครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแหน่หลายแล้วครับก็ไข้ก็ลดลดลงครับเพราะว่าผมกินยา
อืมเหรอคะ อ๋อ อ่า ปลายทางอำเภอสิรินธรเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ มื้ออื่นนะคะพี่ไปท่ารถนะคะก่อนสามทุ่มเด้อ เพราะว่ารถสิออกประมาณสามทุ่มโดยประมาณนะคะ ก็อยากให้ไปท่าก่อนเด้อ ประมาณทุ่มสองทุ่มนะคะ ไปท่าเลย
ครับ
ค่ะ จากทีมงานจอนนี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับผม
อ่ะ confirm นะคะรายนี้ค่ะ โทรจากทีมงานพี่จอนนี่มือปราบนะคะ
จ้า
อ่า คือทางเราเปลี่ยนจุดจากพระบรมราช เอ๊ย พระบรม เออ นั่นล่ะ พระบรม
เออ
<laughs> มา มาขึ้นรถอยู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ
จ้าได้ค่ะนี่หนูพอดีรถเพิ่นมารับแล้วหนูเดี๋ยวหนูจะไปลาด
โอเคค่ะบอก บอก บอกกันเลยนะคะ ถ้า ถ้าเกิดว่าผ่านไปแถวแถว อั่น อ่า พระบรมรูปทรงม้า ถ้าก็ อั่น ให้บอกคนที่ท่า มัน มันสิมีคนท่าอยู่หั้นล่ะค่ะ บาง บางคนก็ทันได้รู้นะคะ บอก บอก บอกกันนะคะ มาท่าอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ แถวแถวป้ายรถเมล์เด้อค่ะ
จ้า
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยังบ่ได้พักอยู่ตั้งแต่เช้า น้ำก็บ่ได้อาบ กุยก็กุย
ศูนย์เก้าแปดอีก
เออ ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งสาม
สองศูนย์หนึ่งสี่ ห่วยสิรู้เลย
ร้อน น้ำบ่ทันได้อาบ
บักบัวพวกบัว
สวัสดีค่ะ จากทีมงานจอนนี่มือปราบนะคะ
จ้า
คือทางเรา อั่น ขออนุญาตโทรมาบอก อ่า เปลี่ยนจุดขึ้นรถนะคะ จากพระบรมรูปทรงม้านะคะ มาเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ใกล้ใกล้กันค่ะ
อ๋อหนูก็ปักจุดไปแล้วจ้าแม่
มันมันมันใกล้ใกล้กันค่ะพี่มันใกล้ใกล้กัน
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะอยู่อยู่อนุสาวรีย์
เพราะว่า แม่นค่ะ มันใกล้ใกล้กัน เพราะว่าอยู่ อ่า พระบรมรูปน่ะ มันมีกิจกรรมอิหยังสักอย่างนี่ล่ะค่ะ เพิ่นบ่ให้เข้าเด้อ
ค่ะ
ค่ะ บ่ บ่ไกลกันค่ะ
อยู่อนุสาวรีย์แม่นบ่คะ
ค่ะ มาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเด้อค่ะ
จ้าจ้า
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะฮอดเดี๋ยวโทรหาอีกรอบเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
มา
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เก้าเก้าศูนย์หก
เขียวว่าทันได้สีอยู่ อีหลี
มันเล็กขึ้นสนิมเลย
จั่งว่า <laughs> อมน้ำมันเครื่อง อมน้ำมันเครื่อง เราโตพอที่จะไม่อมเหล็กอยู่นะ
ครับพี่
สวัสดีค่ะ จากทีมงานจอนนี่มือปราบนะคะ
ครับผม
ค่ะ คือจะโทรมาแจ้งอ่าจุดขึ้นรถนะคะ จุดใหม่นะคะ คือเปลี่ยนจากพระบรมรูปทรงม้านะคะมาเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ บริเวณโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ
อ๋ออยู่ฝั่งไหนพี่สวัสดีชัย
อ่าแถวๆป้ายรถเมล์อะค่ะ บริเวณนั้นเลยค่ะ อ่า บอกว่าถือด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโรงพยาบาลราชวิถีนะคะคันเห็นคนที่ยืนถ่าหรือยังอยากสามารถทักถามได้นะคะ ถามถามกันได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นคนที่เขาสิขึ้นมาอุบลน้ำกันนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ไม่
น้ำผึ้งมะนาวต้องเข้าแล้วปะ
มีได้แค่นี้
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งสี่หกหก
หนึ่งสี่อ๋อมันก็บอกขึ้น
ลบออกก่อน
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสาม
อ่าศูนย์หกสาม
หนึ่งสี่หกหก
อืม
ศูนย์เก้าแปด
อืม โอเค มาละแล้วอีกหลายบอ
อีกอันนี้
โอเค
ทุกคนโอเคมันมาลอง
โอเคค่ะ
เยี่ยม
ผู้ใดป่วย เยี่ยม
บักโบกระโพกโบ
บอบบี้มันชื่อบ๊อบบี้มามี่มามี่มามี่สวัสดีค่ะ จากเวลา
เดี๋ยว อ่ะ
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มนะคะสามทุ่มห้าสิบเก้าอีกหนึ่งนาทีนะคะ ก็จะครบยี่สิบสี่เฮ้ยมันมันกลายยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว เขียวกับว่าห้าในสีเสือ
ใช่
น้ำท่านได้อาบอยู่ เออ ยังกุยไอออก กะ
เล็กขึ้นสนิมเลย
เห็น เห็นบรรยากาศที่แบบว่านี่ซุ่มเฮานะคะซอยกันก็บ่อยากที่เชื่อว่าที่สามารถซอยให้คนอุบลที่อยู่ในกรุงเทพเป็นโควิดนะกลับมาได้หลายปานนี้นะเห็นแล้วรู้สึกแบบหายเหนื่อยอะคุ้มค่ากับการคุยโทรศัพท์ทั้งวัน
เพราะว่า ติ๊กคะหงคะไอ้จอนนี่เป็น professional เป็นมืออาชีพ
ใช่ถึงเราจะมีแบบว่า
มึงหายไปไหนมา มึงไม่มาช่วยเลยไอ้เฮีย
ผมลงไปกินข้าวผมไปอาบน้ำ
กำลัง
พี่จอนนี่โพสต์สองโพสต์เหรอคะ อันเนี้ยโพสต์ซ้
ไม่โหสามเป็นไฮไลท์
ขึ้นเอง
มันขึ้นเองมันขึ้นเองเพราะว่าเราเป็น
เป็นบั๊ก
เป็นบั๊ก
ำเหรอ
ใช่
คำโพสต์โดยคำติ๊ก
หนูไม่ได้โพสต์
นี่ไง
ไม่ต้องดูไม่ต้องไปดูในเพจนะ
นี่ไงในเพจ
หนูไม่ได้โพสต์
ไม่คำติ๊กแก้คำติ๊กแก้
เออค่ะหนูเป็นคนแก้
เออคำติ๊กไปแก้ไข
ใช่นี่ค่ะกะเมื่อยไรกลับมาอยู่บ้านเฮาค่ะอืมอืมอืมโอ้ย
อันนี้ช่องไหน
ช่องหนู
มาจะบอกให้
หนึ่งสอง
ครับ สวัสดีครับ เบื้องต้นนะครับ ภารกิจวันนี้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณน้องติ๊ก น้องหง น้องแทน น้องไมค์และทีมงานน้องๆ มาแต่ใสอีกทุกคนที่ช่วยขับเคลื่อนภารกิจนี้นะครับ ผมนี่ตาลายหมดแล้วนะฮะเอกสารณเวลานี้ชุดแรกเดินทางขึ้นรถที่อนุสาวรีย์แล้วนะครับ คืน ยี่สิบแปด ครับ ลงเฟซไปแล้วนะครับเนาะนะครับอ่ะขออนุญาตตอบงานต่อครับ งานที่น้องเขาทักหาอะไร
ไม่นะครับ
ค่ะ เด็กกับผู้หญิงคนหนึ่งอ๋อที่ไอที่ที่ลงที่ลงที่ลงไว้แล้วใช่ไหมคะ
อืม
confirm แล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
สีเมืองใหม่เหรอนึกนึกคุดขอบคุณ
อ่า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 
เป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยผมไปกับเขาได้ไหม
แล้วหมูเด้นอนใส่
เอ่ออัน
ไปรักษาที่นู่นเลยได้ไหมครับ
พี่พี่เป็นพี่กับเป็นติดเชื้อบ่คะหรือจังไดเนาะ
ตายบ่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวบ่มากเดี๋ยว
ค่ะติดเชื้อคือกันแม่นบ่แล้วได้ได้ประสานทางนี้หรือยังคะได้ประสานทางพยาบาลหรือยัง
อัน
นั่งทำข้อมูลต่อนะครับ
เอ้า อ่า